สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง EarthETC ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา พูดเนื้อหาที่เรียกว่าฉีกเลยนะครับ เป็นสิ่งที่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ถึงไม่เข้าใจเรื่องนี้นะครับ จากประสบการณ์ในการที่ผมเนี่ยเจอพี่ๆเพื่อนๆเทรดเดอร์หรือมีประสบการณ์ได้consult เทรดเดอร์มาหลายคนเนี่ย เรามักจะพบเจอว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกลุ่มเทรดเดอร์ที่มีปัญหาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเชิงของ การที่เทรดแล้วไม่ได้รวยสักที ไม่ได้มีความมั่งคั่งจากการเทรด ผ่านมา 3-4 ปีแล้วพอร์ตก็ยังติดลบ หรือว่ายังอยู่เท่าเดิม คนเหล่านี้ไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้กำไรนะ บางคนเนี่ยก็คือสามารถที่จะทำกำไรจากการเทรดได้ แต่อาจจะแค่ไม่ได้ทุกปีเนาะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คนเหล่านั้นเนี่ยเวลาที่ได้กำไรมาเนี่ยกลับไม่เข้าใจวิธีการเนี่ยในการใช้กำไร และผมก็เลยคิดว่าเรื่องนี้มันคือเรื่องที่เราต้องรีบพูดแล้วก็รีบคุยกันนะครับ ผมก็เลย จะแบ่งปันนะครับ แผ่นพิมพ์เขียวนะครับ ที่ถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่เข้าฟังคลิปนี้แล้วเนี่ย แล้วอยากที่จะแบบเฮ้ยประสบความสำเร็จในการเทรด เราอยู่ในแดนกำไรและ อยากที่จะทำให้เราเนี่ย success แล้วก็อยู่ได้ในระยะยาว หรือคนที่เพิ่งเข้ามาเทรดก็ได้ หรือเอาเป็นว่าคนที่ไม่มีความรู้เรื่องการเทรดอ่ะก็เข้าใจเรื่องนี้ได้นะครับ โดยวันนี้เนี่ยผมจะพูดเรื่องของงบการเงินส่วนบุคคล หรือว่า สิ่งที่เรียกว่าการบริหารจัดการการเงินสำหรับบุคคลนั่นเองนะครับอ่ะทำไมเราถึงต้องพูดเรื่องนี้เนาะคือถ้าเกิดว่าเราได้ลองไปดู ในตัวของTikTok IG หรือว่าไปดูคลิปสั้นนะครับ เรามักจะเห็นว่าเทรดเดอร์หลายๆคนเนี่ยก็จะชอบโชว์ความร่ำรวยเนาะ โดยการโชว์ความร่ำรวยเนี่ยเขาก็จะโชว์พวกนาฬิกาโชว์พวกรถใช่ไหม ซึ่ง เรามักจะเห็นเทรดเดอร์ในกลุ่มของ CFD ก็คือกลุ่มของคนที่เทรดในตลาด Forex ที่เทรดผ่าน MT5 เนี่ยก็มักจะแบบ ใช้ชีวิตเนี่ยที่เรียกว่าอยู่ในมาตรฐานที่ค่อนข้างสูง แต่นั่นต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ผิดเพราะแต่ละคนเนี่ยมันมีรสนิยมในการใช้ชีวิตเนี่ยที่แตกต่างกัน อย่างเช่นรสนิยมในฝั่งของผมเนี่ยผมก็ขอแค่เที่ยวต่างประเทศทุกเดือนแล้วก็เดินทางบ่อยๆอะไรเงี้ย ซึ่ง ทุกอย่างเนี่ยมันก็จะต้องอยู่บนเงื่อนไขที่เรียกว่า ถ้าเกิดเราจะ stable ได้ในระยะยาวเนี่ยการบริหารจัดการเงินเนี่ยมันก็จะต้องเป็นสิ่งที่ค่อนข้างดี แล้วก็เป็นสิ่งที่มันโคตรสำคัญ เพราะนั้นเนี่ยผมก็เลยทำตัวไฟล์นะครับที่อธิบายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของงบการเงินให้กับทุกคนเลยนะครับ ซึ่งอ่ะเรามาดูไฟล์กันแล้วก็เดี๋ยวผมจะขยายความแล้วก็ทำให้ทุกคนเข้าใจว่ามันคืออะไรแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ข้อสำคัญไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรอยู่นะ รวมถึงถ้าคุณเป็นเทรดเดอร์อยู่คุณก็ควรรู้นะครับอ่ะ เรามาทำความเข้าใจเรื่องของงบการเงินก่อน งบการเงินส่วนบุคคลเนี่ยมันคืออะไรเนาะ มันคือรายการหรือรายงานทางการเงินเนี่ยที่ใช้แสดงภาพรวมทางการเงินของบุคคลหนึ่งอะหรือว่าครอบครัวก็ได้ถ้าเกิดเราเป็นคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเนาะเพื่อให้เห็นว่าในช่วงเวลาเวลาหนึ่งเนี่ยเรามีทรัพย์สินหนี้สินรายได้และค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เนาะโดยการมีงบการเงินเนี่ยมันจะมีจุดประสงค์หลักๆเลยก็คือเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้อง มีความสามารถในการวางแผนการเงินตัดสินใจทางการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยคนที่มี การจัดการงบการเงินส่วนบุคคลที่ดีเนี่ย มักจะมีสิ่งที่เรียกว่า financial freedom หรือว่าอิสรภาพทางด้านการเงิน หรือเราอาจจะเคยได้ยินคำว่า passive income ซึ่งแน่นอน passive income ไม่จำเป็นต้องไปทำในขายตรงก็ได้ คุณสามารถที่จะมี passive income ตอนอายุน้อยๆก็ได้ ถ้าคุณเข้าใจเรื่องงบการเงินส่วนบุคคล หรือบริหารการจัดการในเรื่องการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหมือนเราวางแผนชีวิต การวางแผนทางการเงินก็เป็นองค์ประกอบในการเดินทาง อย่างเช่น คนที่เป็น full time trader เนี่ยก็จะต้องบริหารเงินค่อนข้างดีเนาะ คนที่เป็น part time trader เนี่ย ก็จะบริหารเงินอีกแบบหนึ่งคือมันแล้วแต่สไตล์แล้วแต่การจัดการเนาะอ่ะแต่เราเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่า ไอ้ตัวงบการเงินส่วนบุคคลเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ คือโดยทั่วไปเนี่ยงบการเงินส่วนบุคคลเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนหลักๆที่ผมสรุปมาให้นะครับ อันแรกเลยนะครับ นั่นคืองบดุลส่วนบุคคล หรือเราจะเรียกว่า personal balance sheet นะครับ ก็คืองบการเงินของเรานั่นแหละ อันที่2นะครับ นั่นก็คืองบกระแสเงินสดส่วนบุคคล personal cash flow statement นะครับ และก็อันถัดมานะครับ นั่นคืองบประมาณส่วนบุคคลนะครับ นั่นก็คือ personal budget นะครับ โดยที่ 3 คนนี้นะครับ ไม่เกี่ยวนะฮะ ผมน่าจะลืมใส่ <laughs> รูปที่เกี่ยวกับเงินนะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เราไปที่ตัวเนื้อหาก่อนนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจ 3 ส่วนหลักนี้ให้ค่อนข้างดีนะ ถ้าเกิดเราเข้าใจ 3 ส่วนหลักนี้ดีเนี่ย ไม่ว่ายังไงเนี่ย เราจะสามารถสร้างความมั่งคั่งของชีวิตเราอ่ะได้เร็วเร็วกว่าคนปกติเลยนะครับ อ่ะเรามาดูอันแรกก่อน นั่นก็คืองบดุลส่วนบุคคลหรือคำว่า personal balance sheet นะ คือ personal balance sheet เนี่ย เราจะเรียกว่างบแสดงฐานะทางการเงินส่วนบุคคลก็ได้ มันคือการแสดงว่าเรามีทรัพย์สิน และ หนี้สินเนี่ย เท่าไหร่ณวันที่เราเขียน สมมติถ้าเกิดเราเขียนวันนี้อ่ะฟังคลิปนี้เสร็จปุ๊บเราเขียนปุ๊บแล้วก็เราก็วางแผนดีเลย ปีหน้าเราก็มาเขียนใหม่ เราก็จะเห็นว่าเฮ้ย บางอย่างเราก็อาจจะดีขึ้นถูกป่ะหรือบางคนเฮ้ยวันนี้ดีแล้ว แต่อยู่ดีๆ ไปมีความผิดพลาดทางการเงิน อ่ะปีหน้ามาเขียนเนี่ยเอ้ย เราอาจจะแย่ลงก็ได้ อันเนี้ยคือสิ่งที่มันคือตัว checklist เลยว่า เราอ่ะจะไปถึงเป้าหมายความสำเร็จ ใน การบริหารจัดการการเงินหรือความฝันได้หรือเปล่า เพราะอย่าลืมว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยต้องการเทรดเพื่อสร้างความร่ำรวยเนาะลาออกจากงานประจำลาออกจากการทำธุรกิจเพื่อเป็น full time trader ใช่ไหมบางคนแบบมีวิธีคิดแบบนี้นะ ซึ่งแน่นอนปัจจัยมันคือเรื่องของเงิน และมันก็มีความรู้สึกหรือความคล้ายๆ ที่เราจะบอกว่าเฮ้ยตัวเราเนี่ยกำลังจะวางแผนเกษียณด้วยการมานั่งกดคลิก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 แล้วได้ตังค์นะ เพราะนั้นเราต้องเข้าใจภาพนี้ก่อนว่า ตัวงบดุลส่วนบุคคลหรือ personal balance sheet เนี่ย มันจะเป็นงบที่เราจะบอกว่า ในบัญชีของเรานะ ปัจจุบันเนี่ย เรามีส่วนที่เป็นทรัพย์สินเนี่ยเท่าไหร่ และส่วนที่เป็นหนี้สินเนี่ยเท่าไหร่นะ อ่ะส่วนของทรัพย์สินเนี่ยคืออะไร ทรัพย์สินเนี่ยคือเงินสด และเงินฝากอ่ะแน่นอนหลายคนอาจจะมองว่า เฮ้ยทำไมเงินสดถึงกับเงินฝากเนี่ย มันถึงเป็นทรัพย์สิน เพราะว่าเราอยู่ในโลกของ inflation ก็คือเงินเฟ้อถูกไหม แล้วเงินเฟ้อเนี่ยมันทำให้เงินเนี่ยด้อยมูลค่าไปเรื่อยๆ แต่แน่นอนถ้าเกิดว่าเราลองขยายคำว่าทรัพย์สินเข้าไปเพิ่มเนี่ย มันก็จะมีทรัพย์สินที่บ่งที่มีสองแบบ นั่นคือทรัพย์สินที่ไม่ค่อยมีสภาพคล่อง กับทรัพย์สินที่มีสภาพคล่องสูง มีสภาพคล่องสูง แต่แน่นอน ทรัพย์สินที่มีสภาพคล่องสูงเนี่ย มันก็มีความผันผวนในเชิงของราคาด้วยเช่นกัน อายกตัวอย่างเช่น สมมติเรามีที่ดิน อ่ะเรามีที่ดินใช่ไหมเรามีที่ดินอันหนึ่งแน่นอนที่ดินอันเนี้ยคือทรัพย์สินแน่ๆ เพราะว่าราคามันจะขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่า location ที่เราอยู่อ่ะมันดี ต่อให้ location ที่ไม่ดีอ่ะยังไงที่ดินก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มีจำกัดราคามันขึ้นแน่ๆในอนาคต แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้เงินเนี่ย อันนี้อันตรายถูกไหม อันถัดมานะครับทรัพย์สินเช่นนาฬิกาหรูเช่น Patek Philippe Audemars Piguet Rolex อะไรเงี้ยอันเนี้ยเป็นทรัพย์สินที่มีสภาพคล่องสูง แต่มีข้อเสียครับนั่นคือ ราคาไม่แน่นอนซึ่งณปัจจุบันเนี่ยราคาเนี่ยก็คือตกพวบเลยเราบอกว่าเฮ้ยซื้อนาฬิกาไม่ขาดทุนแต่ตอนนี้นาฬิกาเนี่ยราคากำลังลงเรื่อยๆนะครับแสดงว่าเราอาจจะ buy นาฬิกาเนี่ยในจุดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นเนี่ย ตัวทรัพย์สินเนี่ยการที่มีเงินสดกับเงินฝากเนี่ย เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีสภาพคล่องสูงคือต้องการใช้คือใช้ได้เลย เพราะนั้นอันเนี้ยคือสิ่งที่นับเป็นในหมวดของทรัพย์สินนะครับเงินลงทุน หุ้นกองทุนคริปโตอันนี้ก็อยู่ในหมวดของทรัพย์สินทั้งหมดนะครับอสังหาริมทรัพย์นะฮะ รถยนต์และทรัพย์สินอื่นๆแต่ว่าตัวรถยนต์เนี่ย เราต้องอธิบายก่อนว่า มันคือรถยนต์ในฝั่งของการที่เราซื้อเงินสด ถ้าเกิดว่าเราซื้อเงินสดหรือเราปลอดภาระไปแล้วเนี่ย อันเนี้ยถือว่าจัดอยู่ในหมวดของทรัพย์สิน แต่ถ้าเกิดว่า รถยังผ่อนอยู่ แล้วเราเอารถ แค่จอดไว้เฉยๆ หรือเอารถแค่ขับออกไปทำงานเนี่ยอันเนี้ย จะเป็นหนี้สินแต่ถ้าเกิดว่าเอารถมาหาเงิน ก็คือขับออกไปทำงานเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าออกไปหาเงินนะ เอารถมาทำงานเช่นคุณไปปล่อยเช่าหรือ คุณไป ขับแท็กซี่อันเนี้ยก็จะอยู่ในหมวดของสิ่งที่ทำให้เกิดรายได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเราแบบไม่ได้แบบเจาะ detail ลึกขนาดนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าแยกหมวดหมู่เลยว่า ทรัพย์สินเนี่ยเงินสดเงินฝากเงินลงทุนอสังหาริมทรัพย์ปลอดหนี้รถยนต์ปลอดหนี้และสินทรัพย์อื่นๆเนี่ยถือว่าเป็น asset ส่วนอันถัดมาก็คือเรื่อง debt หรือว่าหนี้สินหนี้สินเช่นหนี้บัตรเครดิตเงินกู้บ้านเงินกู้รถและหนี้สินอื่นๆนะครับเราเนี่ยต้องเริ่มต้นในการแยกก่อนว่าเฮ้ยทรัพย์สินเรามีอะไรบ้างแล้วก็หนี้สินเรามีอะไรบ้างเราทำงานมาทั้งเดือนสิ้นเดือนเนี่ยเราต้องจ่ายอะไรบ้างอันเนี้ยจัดอยู่ในหมวดของหนี้สินซึ่งแน่นอนคีย์ในการสร้างเวลเนี่ยมันเป็นอะไรที่ง่ายมาก ในเกมการเงินหรือว่าเกมงบดุลส่วนบุคคลเนี่ยมันคืออะไรรู้ไหม มันคือวิธีการคือคุณต้องหาวิธีการในการลดหนี้สินและเพิ่มทรัพย์สิน จนมูลค่าทรัพย์สินทั้งหมดลบด้วยหนี้สินเนี่ย มีค่าเป็นบวกเราจะเรียกว่า มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ นะครับ ซึ่งแน่นอนคนฟังคลิปเราในวันนี้ ถ้าฟังจนจบนะตอนนี้อายุ 25อายุ 25 ปุ๊บทำงานเรามีหนี้อะไรบ้าง key ของเราคือลดหนี้เพิ่มสินทรัพย์ ลดหนี้เพิ่มสินทรัพย์ แค่นั้นเลยครับ มันไม่ได้ยากด้วยหลักการงบการเงินส่วนบุคคล แต่แน่นอนมันก็ไม่ได้ง่ายในเชิงของ psychology ยกตัวอย่างเช่น คุณมองว่าวิธีการที่ทำให้คุณสุขภาพดีมันคือการไม่กินทอด ไม่กินมัน ออกกำลังกายสม่ำเสมอ cardio สัปดาห์ละ 150 นาที เนี่ย อันนี้คือข้อมูลที่เรารู้ว่า โอเคมันจะทำให้เราสุขภาพดี แต่แน่นอนของอร่อยอ่ะ มันของทอดมันอร่อย ไก่ทอดอร่อยเงี้ย มันก็เป็นเรื่องที่เราต้องหาความ balance หรือความเป็นตรงกลาง แต่ว่าเอาโอเค key ง่ายๆของงบดุลส่วนบุคคลที่เราจะสรุปให้ทุกคนเลยนั่นก็คือ คุณแค่ต้องมีทรัพย์สินให้มากกว่าหนี้สิน แล้วเสร็จแล้วเนี่ยคุณจะเป็นคนที่มีอิสรภาพทางด้านการเงิน เพราะทรัพย์สินเนี่ยก็จะมีทั้งก่อให้เกิดรายได้ และก็คงที่ wealth ของเรานั่นเองนะครับ อันถัดมานะครับ นั่นก็คือ เราจำเป็นที่จะต้องมีงบกระแสเงินสดส่วนบุคคล Personal Cash Flow Statement มันคืองบแสดงรายได้และค่าใช้จ่าย ในช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับ เช่นอาจจะเป็นรายเดือนหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นรายปีนะครับ โดยที่ key ของมันเลยเนี่ยที่เราจะต้องเล่นเกมกัน เล่นเกมนะมองเรื่อง wealth เป็นเรื่องเกมแล้วกัน มันคือเรื่องของ net cash flow หรือเงินคงเหลือสุทธิ เงินคงเหลือสุทธิ รายได้ลบค่าใช้จ่าย ถ้าเหลือเท่าไหร่ อันนั้นแหละ เป็นสิ่งที่ดี เอาแล้วถ้าเหลือติดลบล่ะ แสดงว่า คุณไม่มีงบกระแสเงินสดไง แสดงว่าคุณขาดสภาพคล่อง แล้วคุณมีชีวิตรอดประจำเดือนได้ยังไงอ่ะคุณก็อาจจะต้องมีหนี้สินจากการไปกู้เพิ่ม ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมาก เพราะนั้น สิ่งที่ เราจะต้องคำนวณแล้วก็ calculate ทุกครั้งเลยนะครับ นั่นก็คือคุณจะต้องมาดูว่า income ของคุณน่ะคือเท่าไหร่ แล้วก็ expense หรือว่าค่าใช้จ่ายของคุณน่ะมีเท่าไหร่นะครับหนึ่งคือ income เนี่ยรายได้ก่อน รายได้เนี่ยคือเรามีรายได้อะไรบ้าง อ่ะอย่างเช่น คุณเป็นคนหนึ่งที่ทำงานประจำเนาะในสมัยนี้เนี่ยการมีรายได้ทางเดียวเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างอันตรายนะแม้คุณจะมีความมั่นคงแค่ไหนนะ การมีรายได้หลายช่องทางจะช่วยทำให้คุณอ่ะ กระจายความเสี่ยงอ่ะกระจายความเสี่ยงเนาะยกตัวอย่างเช่นคุณมีรายได้เช่น 1คุณมีเงินเดือน 2รายได้จากการลงทุน 3รายได้จากการทำธุรกิจและ4คือรายได้อื่นๆยกตัวอย่างเช่น เพื่อนผมคนหนึ่งละกันเพื่อนผมเนี่ยเป็นคนที่มีเงินเดือนครับ คนที่มีเงินเดือนนะแล้วก็ หลังจากเงินเดือนของเขาเนี่ยเขาก็มีรายได้จากการขับไรเดอร์ก็เป็นรายได้จากการขับไรเดอร์หลังเลิกงานนะครับแล้วก็มีปันผลจากการลงทุนนะครับ นะฮะแล้วก็อาจจะมีรายได้อื่นๆหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับซึ่งอันเนี้ยมันอยู่ในหมวดของ income ก็คือรายได้ อันถัดมาครับคือค่าใช้จ่ายอันนี้คือแบบเป็นสิ่งหนึ่งที่ เรียกว่าโอ้โห สุดๆนะครับ ค่าใช้จ่ายประจำวันครับนั่นก็คืออะไรครับค่าที่ต้องจ่ายประจำวันอ่ะsomething อ่ะบางอย่างอ่ะค่าเช่าบ้านหรือค่าผ่อนบ้านนะครับ ค่าอาหาร ค่ารถและค่าใช้จ่ายผันแปรอื่นๆ อ่ะแล้วโจทย์ที่เราจะต้องทำตัวงบกระแสเงินสด ส่วนบุคคลเนี่ยคืออะไร คือการเพิ่มรายได้ครับ คือการเพิ่มรายได้ และลดค่าใช้จ่ายฟังดีๆนะเพิ่มรายได้และลดค่าใช้จ่ายครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีค่าใช้จ่ายเยอะคุณก็ลดค่าใช้จ่ายถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เพิ่มรายได้เก่งคุณก็ใช้วิธีการเพิ่มรายได้และก็ลดค่าใช้จ่ายอันนี้คือคีย์เลยคีย์เงินคงเหลือสุทธิเลยอ่ะ ถ้าเกิดเราไม่เพิ่มรายได้ เราลดค่าใช้จ่ายได้ไหม ก็ลดได้นะครับก็ลดได้แต่ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่เงินเดือนไม่ได้เยอะเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันคือการรัดเข็มขัด ยกตัวอย่างเช่น คุณกินกาแฟแก้วละ100บาทต่อแก้วสมมตินะฮะ100บาทต่อแก้ว คุณอาจจะมีเงินเดือนประมาณ 50,000 กินแก้วละ100ตกเดือนหนึ่งค่ากาแฟถ้าคุณกินวันละ2แก้วก็200 200คูณ30ก็คือ 6,000 ถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่าคุณลดคอร์สโดยการ กินแก้วละ40แก้วละ40 2แก้วคือ80 80คูณ30คือ 2,400 เห็นไหมคุณประหยัดได้ทั้งหมด 3,600 แล้ว หรือถ้าคุณแบบเฮ้ยกาแฟเนี่ยเราไม่ได้กินด้วยรสชาติเพียงอย่างเดียว เราไม่ได้สนใจรสชาติแต่เราสนใจแค่คาเฟอีนคุณก็กินกาแฟซองไปนะครับอันนั้นคุณก็จะประหยัดมากกว่าอะไรเงี้ยสมมติเดิมทีคุณอยู่คอนโดนะครับคุณอยู่คอนโดเดือนละ 20,000 สมมติคุณเงินเดือน 50,000 คุณอยู่คอนโดเดือนละ 20,000 ซึ่ง 20,000 นี้ก็คิดเป็น ประมาณ 40% ของรายได้เนาะ คุณอาจจะลดเหลือ 8,000 ไหม คุณอาจจะเปลี่ยนจากคำว่าคอนโดเป็นอพาร์ตเมนต์แล้วก็ อพาร์ตเมนต์เนี่ยอาจจะเป็นห้องเปล่าๆ แล้วก็คุณก็ทำงาน แล้วก็ทุกเดือนคุณก็ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านก็คือส่วนต่างเงินเดือนตรงนั้นคุณก็ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าอพาร์ตเมนต์ของคุณ เสร็จแล้วพอคุณเริ่มเก็บเงินได้ดี คุณก็กู้บ้าน พอคุณกู้บ้านเสร็จปุ๊บ คุณก็เอาเฟอร์นิเจอร์ที่คุณซื้อเนี่ยโยกไปบ้านเลย ก็คืออันนี้คือวางแผนอนาคตเลย โยกไปบ้านเลยนะฮะซื้อระหว่างทาง อันนี้คือขึ้นอยู่กับ manage แต่ key เลยคือคุณต้องเพิ่มรายได้และลดค่าใช้จ่ายครับ นั่นคือเพิ่มทักษะและใช้ให้ถูกลงนะครับเป็นลักษณะแบบนั้นไป อันถัดมานะครับที่อันเนี้ยไม่ค่อยมีคนพูดถึงแต่ผมมาอยากคุยเนาะมันคือเรื่องของคำว่างบประมาณส่วนบุคคลหรือว่าตัว personal budget อะครับ มันคือแผนการเงินในอนาคตที่เราจะต้องวางแผนว่าเราอ่ะจะใช้จ่ายอะไรแล้วก็เก็บเท่าไหร่เพื่อให้ไปถึงที่หมายเช่น เก็บเงินแต่งงานซื้อบ้านหรือวางแผนเกษียณมันคือค่าใช้จ่ายที่เราอ่ะต้องประเมินเก็บไว้เผื่ออนาคต ซึ่งมันจะมีหลักๆคือ 2 อันนะครับ อันที่ 1 คือสำหรับ dream อันที่ 2 คือ protect ความเสี่ยงนะครับ ไอสำหรับ dream เนี่ย คุณต้องวางแผนเก็บอยู่แล้ว เช่น คุณมีแผนจะซื้อบ้าน คุณต้องดาวบ้าน คุณจะแต่งงานกับแฟนคุณอีก 2 ปีข้างหน้า คุณก็ต้องวางแผนแล้วว่าเฮ้ยแต่ละเดือนคุณจะเก็บเงินเท่าไหร่ อันที่ 2 เลยก็คือเรื่องของ วางแผนในการ protect ความเสี่ยง เช่น คุณซื้อรถคุณก็ต้องมีประกันรถถูกไหม คุณทำงาน คุณก็อาจจะมีประกันสังคม สวัสดิการสังคม แต่บางคนก็รู้สึกว่ามันไม่พอ ก็จะต้องซื้อประกันชีวิตเพิ่ม หรือประกันสุขภาพและอุบัติเหตุเพิ่มอะไรเงี้ย อันเนี้ยก็เป็นเรื่องของการทำ risk transfer ประเภทหนึ่งที่จำเป็นนะครับ ที่จำเป็นเนาะนะครับ ซึ่งอันเนี้ย เราจะพูดว่าโครงสร้างการทำ personal budget อ่ะ มันคือโครงสร้างของงบประมาณส่วนบุคคลที่เราจะต้องทำ3อย่างหนึ่งคือรายรับ ที่คุณจะต้องคำนวณเลยว่ารายได้คุณมาจากตรงไหน แล้วก็เก็บเพื่อดีมอะไร 2 คือค่าใช้จ่ายอ่ะแบ่งเป็น 2 ประเภท fix คือเช่าบ้าน ผ่อนรถประกันชีวิตค่าเทอมอ่ะผันแปรก็คืออาหารเนาะค่าน้ำค่าไฟค่าท่องเที่ยวค่าเสื้อผ้าค่าเดินทาง อันที่ 3 คือเงินออมและลงทุน เช่นเงินออมฉุกเฉิน เงินลงทุนในหุ้นกองทุนหรือคริปโตอะไรพวกนี้นะครับ พอหลังจากคุณได้ทั้งหมดเนี่ย คุณก็ต้องทำสิ่งที่เรียกว่าตัวอย่างการจัดทำงบประมาณส่วนบุคคล เพื่อที่คุณอ่ะจะดูว่าเงินคงเหลือเท่าไหร่ แล้วคุณค่อยไปวางแผนว่า เงินคงเหลือแค่นี้อีกกี่ปีจะไปถึงเป้าหมาย หรือเราอาจจะหาวิธีเพิ่ม เช่น ลดรายจ่าย เพิ่มรายรับก็จะทำให้เราเนี่ยถึงเป้าหมายอ่ะ hit target อ่ะถึง TP เร็วขึ้นถึง TP เร็วขึ้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันคือเรื่องราวของการจัดทำงบการเงินขั้นพื้นฐานนะครับที่อยากให้ทุกคนและพี่ๆเทรดเดอร์ทุกคนเนี่ยเข้าใจมันก็จะมีคำถามว่าเอาแล้วเงินจากการเทรดเนี่ยมันควรจะอยู่ตรงไหนนะครับก็นี่เลยครับเวลาที่เรามีเงินคงเหลือสุทธิเนี่ยเราก็จะต้อง แยกไปอีกว่าในเงินคงเหลือสุทธิของเราเนี่ยเราจะแบ่งไปเทรดกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็เติมพอร์ตเท่านี้ทุกเดือนนะครับแป๊บเดียวครับคุณก็ wealth เลยถ้าคุณเป็น player ฝั่งเทรดที่ได้กำไรนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดอยากได้ไฟล์นี้นะครับก็อย่าลืม add LINE add มาขอไฟล์ได้เลยนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง EarthETC ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ